แม่คะเสียงพ่อเปิดน้ำหรอ
ใช่ พอรดน้ำทุเรียน น้ำแห้งเหือดหมดแล้วในคลอง ดูสิ
ไปแม่
เห็นแต่หิน
ก็ ไปทางนั้นจริงเหรอ ตามไปด้วยใช่ไหม นึกว่าเป็นเด็กอะ
ปีนี้ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ฮะ
เดือนเมษาหน้าแล้งแล้งมาก น้ำแห้ง น้ำแห้งมาก ในคลอง วันนี้พามาดูน้ำในคลองกันนะคะว่า แห้งขนาดไหน บางแปลงก็ไม่มีน้ำรดทุเรียนแล้วนะคะ ต้องขนน้ำกันเป็นรถถังเลยค่ะ ปีนี้แล้งมาก แต่นี่ยังดี ยังมีวังอยู่ ของดิฉันยังมีวังอยู่ ยังพอรดได้ แต่บางแปลงโอ้โห แล้งมากเลยค่ะ
อุ้ย
บ้านเพื่อนๆแล้งกันหรือเปล่านะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ
เฮ้ยแม่
อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้น้องปลาด้วยนะคะ นี่แล้งมากเลยนะคะ ในคลองหญ้าขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ตรงนี้นะคะ ฝนไม่มี ฝนไม่มา ฝนไม่ตก
โอ้น้ำเต็มเลยอะตรงนี้ก็น้ำเต็มแม่
แล้งมากเลยนะคะ อันนี้น้ำเหลือนิดหน่อย ในคลองมีน้ำเหลือนิดหน่อย
แล้วก็ทางนี้
บางแปลงที่ไม่อยู่ที่วังก็ตอนนี้ก็ แล้งไปแล้วนะคะ ขนาดของดิฉันอยู่ที่วังยังต้องใช้ขุดแล้วนะคะ ต้องขุดตรงหัวดูดนะคะ ให้น้ำมันไหลมา
เดินได้ตามสบายเลยตรงน้ำอ่ะ
แล้งมากเลยค่ะปีนี้ ไม่ได้เลยนะคะ ทุเรียนต้องรดน้ำ ถ้าขาดน้ำก็คือตายนะคะ ทุเรียน
แม่คะ แม่จะเดินไปทางนั้นจริงเหรอ
เดินดูเทียงนี้ว่า น้ำมัน แห้งเหือดขนาดไหน
โอ
ตรงนี้ยังดีนะคะ
้
ที่มีวัง
โห
ยังมีวังยังพอมีน้ำ แต่ว่าไม่มีสวนทุเรียนใครตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างนู้นที่ ที่มีเขาดูดน้ำสวนทุเรียนก็คือแห้งหมดแล้วนะคะ แห้งมาก บ้านเพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนกันบ้างแห้งขนาดนี้หรือเปล่านะคะ อย่าลืมมา คอมเมนต์ แชร์ประสบการณ์กันด้วยนะคะ นู่นค่ะด้านล่าง
แม่คะลูก
อันนี้ปีนี้แล้งมากเลยค่ะ แต่ปีที่แล้วไม่ได้แล้งขนาดนี้เลยนะคะ ปีนี้โอ้โห
แม่คะลูกโยน
แล้งสุดยอดเลย
โยนก้อนแข็ง
บางคนก็ต้องเอา รถนะคะ แมคโครลงมาขุดนะคะ เพื่อจะดูดน้ำรถทุเรียนกัน อันนี้ตรงนี้เขาก็ขุดเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เขาก็ขุดเหมือนกัน ใช้แมคโครขุดเหมือนกันนะคะ เพื่อจะได้มีน้ำนะคะ เพื่อน้ำจะจากวังนี้ จะได้ไหลลงไปนะคะ เวลาเขารดน้ำทุเรียนนะคะ
อื
อันนู้นก็
มน้ำสกปรกจังเลย
เยอะมากเลย อันนู้นข้างล่างนู่น
อุ๊ย
นู่นน่ะ ดูสายแป๊บ ข้างล่างนู่นก็ อีก แปลงหนึ่งนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็อีกแปลงหนึ่ง อันนี้ใช้แมคโครขุดเป็นที่เรียบร้อย โอเคค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ พามาดูคลองที่แห้งเหือดนะคะ ในช่วงหน้าแล้งกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ